こんにちはดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
こんにちはกับสองเซนเซและแตงโมเซนเซนะคะ
สุเซเซนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Cosmo World Cosmo World ที่
คอสโมเวิลด์ค่ะ
yokohama นะคะ ตอนนี้
อยู่บนชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ใช่ตอนนี้อยู่บนชิงช้าสวรรค์ดูวิวดูวิว
เราอยู่จุดสูงสุด
ตอนนี้อยู่ที่จุดสูงสุดแล้วนะคะ จะเห็นวิวทั่วเมือง yokohama เลย มาทักทายสมาชิกที่มาด้วยกันหน่อยมาเดี๋ยวฉันถ่ายให้
สวยไหม
เจนเซนเซสวัสดีค่ะ
น้องเซนเซ
น้ำเซนเซ
ฝั่งนู้นบ้างไปดู
ไหวไหมคะไหวไหว
ฝั่งนู้นบ้าง
สวัสดีค่ะ
ข้างล่างมีอะไรบ้างคะแตงโมเซนเซ
มีสวนสนุกนะคะสวนสนุกค่ะฝั่งนู้นก็มีตึก
ตึกสูงมาก
ที่นี่เราอยู่ yokohama เป็นเมืองแห่งท่าเรือค่ะ
ค่ะ
เออ
โอเคค่ะ ไปทางนู้นนะ อยู่ทางนู้น
ไปทางนู้นไปทางนู้น
กิ้งไปทางนู้นไม่เอาจะกิ้งไปทางนู้น
อืม มันชนฉันไงประเด็นมันชน
โอเคค่ะ หนึ่ง สอง แชะ
ใช้เป็นคนประสาท
เซลฟี่ไหม
เอากล้องเราก็ได้ มันไม่ต้องแชร์อย่างมีลูกคอ
เดี๋ยวลองเซลกล้องเรา
ทำไมต้องเป็นแชะอย่างนี้
เพื่อนหนุนเรือให้เชลฟี่อยู่
เอาเพื่อนถ่ายวิดีโอเหรอเมื่อกี้
ใช
อ้าวเหรอ
่ ตอนนี้อยู่สวนดอกไม้ค่ะ ติดไลฟ์สด
เออเธอติดไลฟ์สดเดี๋ยวมัน เหมือนไลฟ์สดแต่ไม่ Socialcam นี้เรา Socialcam เลย
สวัสดี Socialcam แต่ไม่ค่อยให้ดูดอกไม้หรอก เพราะว่าดูหน้าเราดีกว่า
เพื่อนเป็นเน็ตไอ
I believe in my heart, in my dear, I see you with
เข้ามาสิ
my heart.
เอาเข้าไป เขามองแล้วนะเขาคิดว่าเป็นบ้า
Go on.
ปิดคลิปนะคะเจเสร็จปิดคลิปหน่อยค่ะ
ปิดคลิปค่ะ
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 ปิดคลิปค่ะ